Thai banknote นะครับ 1201 ครับ รายการนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่บริษัทเอื้อเสรีได้ทำการประมูลต้นแบบตัวอย่างนี้นะครับ เป็นหนึ่งในความหายากขั้นสุดยอดนะครับ เริ่มด้วย 250,000 บาทครับ 250,000 บาท ครับ 250,000 ครับ 260,000 ครับ 260,000 at the front นะครับ 260,000 บาท right now at the front นะครับ Anybody want to go 27 27 right now 270 280 นะครับ 280,000 บาท right now และเพิ่มเติมครับ 290 นะครับ to 300,000 บาท right now นะครับ 31 3 310 นะครับ 310 320 นะครับ 330 340 นะครับ 340 right now นะครับ 350 ที่ 360 แล้วครับ 360,000 บาท right now 370 380 นะครับ 380 right now. Next step will be 390,000 บาทนะครับ ต่อไป 390,000 นะครับ มีไหมครับ มีไหมครับ 390,000 ครับ 390,000 400,000 ครับ 400,000 บาท right now. Any more? มีไหมครับ If there is no higher price นะครับ I'm gonna close at 400,000 บาท right now. ขายนะครับ 980 ครับ